หมาหาย
บุญรอด บุญรอด จิ้ว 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 จิ้ว
ได้ขับรถจักรยานยนต์นะครับ จากที่เกิดเหตุรถชนกันมาประมาณสัก 500 เมตรครับ ก็ทำการแซงรถกระบะขึ้นไปคันหนึ่ง แล้วสังเกตเห็นเส้นขาวนะครับ เส้นขาวรอยปลุก จะมีวัตถุสีดำอย่างหนึ่งอยู่บนกลางเส้นขาวพอดี ถอดกลับไปดู เมื่อถึงที่วัตถุนะครับ ผมก็มองเห็น เป็นลูกแมวนะครับ เป็นลูกแมวสีดำ ดำออกสีเทาๆ นะครับ หมอบอยู่กลางเส้นขาวพอดี ซึ่งไปไหนไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าคงจะกลัวรถทับนะครับ คงจะไม่กระดุกกระดิกอะไรเลย ผมก็ได้โบกรถนะครับ โบกรถที่กำลังขับรถมาด้วยความเร็วนะครับ ให้ชะลอความเร็วลง เมื่อรถ คันที่ขับมาได้ชะลอความเร็วลง ผมก็ได้วิ่งไปกลางทางนำตัวเจ้าลูกแมว เอาขึ้นมาแล้วรีบนำกลับ มาที่ตั้ง พร้อมตั้งชื่อว่า เจ้าบุญรอดนะครับ ก็รู้สึก ดีใจและภูมิใจนะครับที่จะได้ช่วยชีวิตน้อยๆตัวหนึ่งเอาไว้นะครับ ถึงจะ เป็นแค่แมว แต่ ทุกชีวิต ก็คือมีความหมาย กันทุกชีวิตนะครับ
ครับเปิดไฟพาหมาครับพี่เปิด ไปเลยครับไปเลยครับไป โอเคนะครับ ครับผมไม่เป็นไรครับ บัวฉลาดบัวยันมาได้ ก็ต้องใส่แห้งนิดนึง อย่าเต็มถึงไม่ถอดรองเท้า
เจ้าหน้าที่ว.43ติดตามตัวได้เปรียบเพราะว่าอาจจะขอความช่วยเหลือเกี่ยวกับติดตามคนร้ายเนี่ย
แค่ถ่ายสวยเลย